Tech for you.
สวัสดีคุณผู้ชมครับ คลิปนี้มาดูการเปรียบเทียบ charger หัวชาร์จสำหรับสมาร์ทโฟน หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นอุปกรณ์ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่ายของ Apple ค่าย Android ต่างๆ ปัจจุบันนี้นะเวลาซื้ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน หรืออุปกรณ์อะไรที่ต้องการ charger นะครับ ผู้ผลิตมักจะไม่แถมหัวชาร์จ เราต้องไปหาซื้อเองนะอย่างเช่น iPhone แถมเพียงแค่สายชาร์จ สาย Data Cable แค่นั้นเอง USB to Lightning หรือปัจจุบัน iPhone 15 ก็จะเป็น USB Type C แล้วนะครับ ทีนี้เขาไม่แถม charger หัวชาร์จมานะ เราก็ต้องไปหาเสาะหาซื้อ ก็มีมากมายหลายยี่ห้อ เราก็ไม่รู้จะซื้อยี่ห้อไหนมาใช้นะเพื่อรองรับกับโทรศัพท์ของเราหรืออุปกรณ์ของเรา แน่นอนปกติบริษัทเขาก็แนะนำหาซื้อตัวหัวชาร์จนี่ที่รองรับ MFI ก็คือ Made for iPhone อะไรอย่างนี้นะที่มี Certify รองรับนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมี ส่วนน้อยนะที่จะ Certify ว่า MFI ถ้ามีก็คือราคาค่อนข้างสูงนะครับคุณผู้ชมบางคนก็อาจจะไม่มีกำลังซื้อหรือต้องการความประหยัด ทีนี้นะผมก็มีนะครับเนี่ย หัวชาร์จทั้ง 2 ตัว 2 ยี่ห้อนี้ที่ราคาพอย่อมเยา แต่อาจจะไม่ได้รับการรับรอง Certify จาก Apple นะว่าเป็น MFI นะครับ Made for iPhone อันนี้ไม่มี Certify นะ เป็น 2 ยี่ห้อนะครับ 2 ยี่ห้อดัง ถือว่าดังเลยนะ ก็คือ Made in China แน่นอนนะครับ ยี่ห้อ ZMI หรืออาจจะว่า ZMI ก็ได้นะครับ แล้วก็ Baseus 2 ตัวนี้นะ มีขนาดกำลังวัตต์ 30 วัตต์เท่ากันเลย เป็นหัวชาร์จType C มีแค่พอร์ตเสียบ Type C อย่างเดียว ก็รองรับอุปกรณ์หลายอย่างที่เป็น Type C ไม่ว่าจะเป็น Type C to Lightning หรือ Type C to Type C ก็ว่ากันไป มาดูมาเปรียบเทียบกันดูว่า เนี่ยสองตัวนี้นะขนาดกำลัง 30 วัตต์เนี่ยกำลังวัตต์ 30 วัตต์เนี่ยคุณสมบัติทางไฟฟ้าเป็นยังไงบ้าง ระบบชาร์จไวเนี่ย fast charge quick charge เนี่ยอะไรบ้างนะไม่ว่าจะเป็นทาง iOS ทาง Android เนี่ยรองรับรูปแบบการชาร์จ fast charge นี่ยังไง การชาร์จเร็วนี่เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ได้กำลังวัตต์ตามที่เขาระบุไหมนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาทดสอบนะครับ จะพาคุณผู้ชมมาดูการทดสอบหัวชาร์จทั้ง 2 ตัวนี้ หัวชาร์จทั้ง 2 ตัวนี้แน่นอนเป็นเทคโนโลยีใหม่ ผลิตด้วยแกนเดียมไนไตรแกนเดียมไนไตรนี่คือเป็นสารกึ่งตัวนำชนิดใหม่นะครับที่มาแทนซิลิคอนนะถ้าเราเรียนไฟฟ้าวิศวะหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะรู้ว่าสารกึ่งตัวนำปกติเนี่ยเขาจะใช้ซิลิคอนเนาะเป็นสารซิลิคอนผลิตอย่างเช่นทรานซิสเตอร์อะไรต่างๆนะ ถ้าคุณผู้ชมรู้ก็คือทรานซิสเตอร์ใช่ไหมอันนี้คือรู้นะครับ แต่ก็จะมีอุปกรณ์ลึกๆกว่านี้อีก จะเป็น MOSFET อะไรอย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ อาจจะได้ยินแค่คำว่าทรานซิสเตอร์เปรียบเทียบนั่นแหละนะครับนะทรานซิสเตอร์ก็ผลิตมาจากสารซิลิคอน ทีนี้ปัจจุบันก็หันมาใช้สารรูปแบบใหม่นะครับ สารกึ่งตัวนำเป็นแกลเลียมไนไตรก็จะให้คุณสมบัติที่ดีกว่าซิลิคอน ก็คือความสูญเสียเป็นความร้อนน้อยนะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กลงอะไรอย่างนี้ ส่วนรายละเอียดผมจะไม่กล่าวถึงเนาะก็คือพูดง่ายๆคือดีกว่าซิลิคอนนั่นเองทำให้ขนาดนะครับ ขนาดชิ้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีขนาดเล็กลง แล้วก็นำกระแสไฟฟ้าได้ดี สูญเสียกำลังน้อย ได้ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้มีขนาดเล็กลงได้ อันนี้คือทางคุณสมบัติของ แกลเลียมไนไตรนะครับ เขาก็จะระบุไว้ว่าเป็น GaN นะแกลเลียมไนไตร ทั้งสองนะครับนะ GaN ตัว ZMI เป็น GaN3 เวอร์ชัน3 นะครับ ส่วนตัว Baseus เนี่ยเขาระบุว่าเป็นแกลเลียมไนไตรเวอร์ชัน5 อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ อันนี้เขาระบุตามข้อมูลที่เขา ระบุไว้ ตรงหน้าสินค้านะเนี่ย แกลเลียมไนไตร5นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันนะ5นี่ก็อาจจะใหม่กว่า3นะครับ ก็อาจจะดีกว่า3หน่อย3ก็เป็นเวอร์ชันนั่นแหละคล้ายๆบลูทูธนะบลูทูธ3บลูทูธ4บลูทูธ5ก็ว่ากันไป แพ็กเกจนะบรรจุกล่องเนี่ยก็คล้ายๆกันน้ำมีขนาดเท่าๆกันเลยนะครับเนี่ย เท่ากันเลยนะผมว่านะเนี่ย นะครับมีขนาดเท่ากันเลย ทีนี้มาดูแกะดูข้างใน 30 วัตต์นะดูข้างในว่าเป็นยังไง นะครับเนี่ย เอามาดูลักษณะหัวชาร์จนะครับ ข้อแตกต่างกันเป็นยังไง อันนี้ รู้สึกว่า ตัว ZMI จะใหญ่กว่า ZMI ตัวสีขาวนะ ตัวสีเทานี้เป็นของ Baseus นะครับเนี่ย แล้วก็ตัว ZMI ขาจะพับได้นะ ขาเสียบปลั๊กเนี่ย เดี๋ยวผมแกะ จริงผมแกะออกแล้วล่ะ ผมก็แกะคืนเข้ามาติดคืนนะเนาะ ตอนนี้เขาจะหุ้มมาเป็นพลาสติกใสๆ อันนี้จะสามารถนะครับพับเก็บได้ ก็ทำให้สะดวกนะ สะดวกต่อการพกพาไปใช้ข้างนอกนะ outdoor นะครับใส่กระเป๋าเล็กๆน้อยๆนะสำหรับกุลสตรีสำหรับผู้หญิงก็ชอบ พกพาใส่กระเป๋าสะพายบ่าไปอย่างนี้นะ เนี่ยพกง่ายๆ ส่วนตัว Baseus จะไม่สามารถพับขาได้เนาะก็ทำให้เกะกะนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ก็พับไปพับมาอย่างนี้ก็ อาจจะทำให้เสียหายง่ายสำหรับผู้ที่ใช้ไม่ระมัดระวังนะครับ ถ้าใช้ไม่ระมัดระวังนี่ก็อาจจะทำให้เสียหายได้ง่ายเนาะก็เบาๆมือหน่อยเวลาใช้งาน ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ช่องเสียบนี่ก็เป็น Type C ทั้งสองนะดูขนาดมิติ อันนี้ก็หุ้มมาเหมือนกันนะหุ้มพลาสติกมา เนี่ย พลาสติกกันรอยหน่อย เหมือนผลิตมาจากบริษัทเดียวกันเลย ลักษณะคล้ายกันเลย ข้อมูลทางไฟฟ้าเขาก็จะระบุเล็กๆนะครับใต้เครื่องนี่นะ5โวลต์3แอมป์ก็คือ30วัตต์นะก็จะมีเพิ่มโวลต์เป็นที่20โวลต์ 1.5 แอมป์คูณกันไปก็จะ20คูณ 1.5 ก็คงจะเป็นประมาณ30นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันระบุไว้ใต้ ก็20โวลต์แน่นอน boost นะก็คือเป็น ระบบ fast charge 20โวลต์ ได้ไหมนั่นก็ค่อยมาทดสอบนะครับทดสอบเจาะลึกว่ามันได้จริงไหมต้องใช้เครื่องมือมาวัด ทั้ง2ตัวแน่นอนเป็นหัวชาร์จใหม่รุ่นใหม่รองรับ iPhone 14 Pro Max เลยนะครับแล้วก็รองรับพวกอุปกรณ์ต่างๆของ Apple ค่าย Apple พวก PD Power Delivery นะครับ30 วัตต์ก็จะรองรับค่ายต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า Oppo Huawei Realme อะไรอย่างเงี้ย นะ48 กรัม ผมเทให้เป็นสูง48 กรัมนะครับ ZMI 48 นะครับนะ ส่วนตัว Baseus นะระบุเป็น40 กรัมนะ41 กรัม นี่ตรงนะข้อมูลตรงนะ40 41 กรัมนะครับ Baseus หนักกว่าของตัว Baseus นะ หนักกว่า8 กรัมประมาณนี้น้ำหนักก็เห็นแล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยตัว ZMI นะผมขอเรียกว่า ZMI แล้วกันอาจจะเรียก ZMI ก็แล้วแต่นะครับผมเรียกง่ายๆ ZMI แล้วกัน ดูคุณสมบัติแบบ เบื้องต้นก่อนนะ5โวลต์นะครับยังไม่มีระบบ บูสต์อะไรนะตัวของ ZMI ดูว่าจะได้3แอมป์จริงไหมนะครับ1แอมป์นะ1แอมป์ผ่านได้นะครับ2แอมป์นะขอให้แรงดันไม่ตกนะครับได้นะทีนี้เพิ่มเป็น3แอมป์ นะ โดดดึงอยู่ 3.2 แอมป์นะครับแรงดันจะตกอยู่นิดนึงนะ 4.9 หายไปจุดหนึ่ง นิดนึงนะ นี่ได้นะครับทีนี้มาเปรียบเทียบกับ มาดูกับตัว Baseus ทีนี้ จะทดสอบทีละอย่างนะครับ ดูคุณสมบัติคร่าวๆก่อน 5 โวลต์ 1 แอมป์ 1 แอมป์เริ่มตกแล้วนะครับ 4.9 เริ่มตกแล้ว เอา 2 แอมป์ 2 ตกก็ตกมาหน่อยนะ 4.97 3 แอมป์ทีนี้นะ3 แอมป์ก็ตกรู้สึกว่าจะตกกว่า ZMI นิดนึงนะครับนะ 4.9 ทีนี้มาเปรียบเทียบระหว่าง แกนเดียมไนไตร5กับแกนเดียมไนไตร3นะว่าตัวไหนจะร้อนน้อยกว่ากัน อุณหภูมิไต่ไปเรื่อยนะครับเห็นไหม ตรงนี้ ตรงส่วนนี้จะร้อน ตรงนี้ 39 30 40 องศาเซลเซียส ไปประมาณ 40 นะครับนะ 40 41ช่วงนี้ที่ ระยะประมาณสัก1 นาที 2 นาทีประมาณ 40 40 องศา ดูอุ่นๆ ตัวนี้ลองอัดนานๆบ้างนะครับ ผมจะอัดนานๆด้วย นะก็ลดพอๆกันนะครับ Baseus ก็ 4.93 ทีนี้มาจับอุณหภูมินะปล่อยสัก1 นาทีนะครับ ร้อนอยู่นะ นี่ขนาดเป็นแกลเลียมในไตแล้วนะครับนะ ก็อุณหภูมิเริ่มไต่ขึ้นมาเหมือนกัน จะหา เขาวางตัวจ่ายไฟไว้ตรงไหนนะครับ นะจะมีชิปตัวจ่ายไฟข้างในนะครับหัวชาร์จเนี่ย ไม่รู้เขาวางไว้ที่ไหนนะ ตอนนั้นนะครับตัวจะเป็น ที่เกิดความร้อนสูงนะ อันนี้ก็พุ่งมาเป็น 41 องศาเซลเซียสเหมือนกัน ในระยะเวลา 1-2 นาทีที่ผมเอาไว้ทดสอบนี้นะครับ เดี๋ยวจะปรับ 42พอๆกันนะครับนะ42 43นะ ในระยะเวลาพอๆกันแต่รู้สึกว่าตัวนี้ก็อาจจะน้อยกว่านิดนึงนะช้า ได้41อันนี้ได้43อะไรประมาณนี้นะครับอุณหภูมินะ ก็แสดงว่าอาจจะเป็นในไต5จริงนะครับแกนเลียมในไต5จริง ตรงนี้นะครับเป็นไทเอนะ3 แอมป์กว่านะครับแล้วทีนี้ผมจะเพิ่มไปจนดับนะตัวนี้จนดับ สรุปก็คือ 3.3 แอมป์นะครับ 3.2 3.3 ดับนะครับ ก็ 3.3 แอมป์ ก็ตามที่เขาระบุจริงก็คือ 5 โวลต์ 3 แอมป์นะอาจจะได้นิดเกินนิดหน่อยก็เป็น 3.3 เริ่มตัวนี้ 3.4 Baseus นะครับ Baseus ได้ 3.4 นะครับ Baseus เนี่ย 3.5 ยังไม่ตัดนะครับ Baseus 3.6 ตัด ประมาณ 3.5 3.6 นะ เห็นนะครับ นะอันนี้คือการตัดกระแสนะ เขาจ่ายได้สูงสุดประมาณนี้ ทีนี้มาทดสอบ ระบบ โปรโตคอลต่างๆนะว่ารองรับ การชาร์จไวนะ fast charge quick charge อะไรบ้างนะครับ รองรับระบบอะไรบ้างนะ บางทีอาจจะมีการดึงโดดด้วยเดี๋ยวผมก็เสียบเพิ่มเลย เอาแบบเป็น auto เลยนะครับ บางทีก็อาจจะมีการดึงกระแสนะถึงจะออกมานะครับอันนี้เขาเรียกว่า PD non นี่ก็คือ ไม่มีการดึงโดดเขาอาจจะไม่จ่ายมานะ อันนี้ผมก็เอาใหม่ เริ่มใหม่นะดึงโดดที่1แอมป์ก่อน เพราะว่าเวลาเขา boost ไป20โวลต์1แอมป์ก็อาจจะ ถึงขนาด20วัตต์เลยนะครับนะพอเราดึงโดดนะก็จะมี PD 3.3 ขึ้นมา เพราะว่าเวลาเราต้องชาร์จมันเราต้องจำลองมันเสียบโทรศัพท์นั่นนะครับเสียบอุปกรณ์ชาร์จนั่นเอง แต่ว่า เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้มาดูก็คือได้ PD นะครับ PD 3.0 นะ เป็น Power Delivery 3.0 เวอร์ชันนะ30 วัตต์ แล้วก็รองรับ Apple นะครับ เป็นอุปกรณ์ Apple 5 โวลต์นี่แหละนะ ได้ 2.4 แอมป์ก็คือ 10 วัตต์ 15 วัตต์อะไรอย่างงี้นะSamsung Adaptive Fast Charge นะสำหรับExynos นะครับ CPU Exynos ก็รองรับ 9 โวลต์ 12 แอมป์ Huawei นะก็รองรับนะครับ 5 โวลต์ 9 โวลต์นะ ส่วนตัว Super Charge นี้ไม่รองรับนะ Huawei รองรับแค่ Fast Charge นะ Quick Charge 2.0 3.0 รองรับ Quick Charge 4.0 รองรับนะ ส่วนพวก VOOC พวก Dash พวกอะไรนี้ อันนี้ไม่รองรับนะครับ ไม่อัดกระแสนะ รองรับโปรโตคอลเขาเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะ boost ไปตั้ง 20 โวลต์เมื่อกี้ผมจำลองหนึ่งโดดนะ Quick Charge 3.0 นะครับ รองรับ boost ไปถึง 20 โวลต์นะครับVOOC Dash Warp นี่ก็ Super VOOC ไม่รองรับนะครับ เป็น none อยู่ อันนี้ตัวของ ZMI นะพูดง่ายๆคือนี่คือเป็นรองรับ Quick Charge แล้วก็ Adaptive Fast Charge แล้วก็ Apple นะครับ แล้วก็ Power Delivery 3.0 30 วัตต์ เพราะฉะนั้นเวลาจะไปใช้กับพวก vivo Oppo Huawei Realme นี้ ก็จะเป็นชาร์จธรรมดา ชาร์จไฟธรรมดา อาจจะเป็น 5 โวลต์ 3 แอมป์อย่างนี้นะครับ มาดูของ Baseus นะว่ามีความแตกต่างกันยังไงโปรโตคอลนี้แตกต่างอะไรกันเดี๋ยวต้อง boost ก่อน boost ด้วย 1 แอมป์ก่อนนะครับ เห็นความแตกต่างกันก็คือนะ PD 3.0 เหมือนกันเวอร์ชัน3.0 เหมือนกันนะแต่กันก็คือตัว ZMI ได้ 30 วัตต์นะครับ ส่วนตัวนี้ได้ 33 วัตต์นะเป็น PDO 6 ส่วนตัวนี้เป็น PD 5 นะ Apple 2.4 แอมป์ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ได้เหมือนกัน แล้วก็พอร์ตนะพอร์ต Type A USB Type A ก็ได้ 1.5 แอมป์เหมือนกัน Adaptive Fast Charge 9 โวลต์ 12 โวลต์เหมือนกัน ก็หัวเว่ยรองรับแค่ fast charge ธรรมดา ส่วน Quick Charge 2.0 3.0 ได้เหมือนกันนะส่วนตัวนี้ไม่ถึง 20 โวลต์ เดี๋ยวผมจะไม่ดึงกระแสนะ ถ้าดึงกระแสอาจจะ กระแสเกินเขาก็เลยตัดเหลือแค่ 9 โวลต์นะครับ ทีนี้ผมจะเริ่มใหม่ว่า boost Quick Charge 3.0 นี่ boost ได้ 20 โวลต์เหมือนตัวนี้ไหม กรณีเราไปใช้กับ Snapdragon นะครับ ก็จะเป็นการชาร์จไวขึ้น ก็คือไม่ได้ 20 โวลต์นะ ตัวนี้ได้แค่ 12 โวลต์นะครับ 20 โวลต์ไม่ได้ ตัวนี้ได้ 20 โวลต์นะ Quick Charge 3.0 เพราะฉะนั้นถ้าเราไปใช้กับค่ายSnapdragon นะ Samsung นะครับ Samsung เวอร์ชันรุ่นใหม่ๆนะ จะเป็นS 21 22 23 ก็ว่ากันไป ที่รองรับ fast charge ถึงขนาด 20 โวลต์ ตัวนี้เหมาะกว่า แต่ตัวนี้ได้แค่ 12 โวลต์ max นะครับ นะดูนะ Quick Charge 3.0 Quick Charge 3.4 ก็ยังรองรับในอนาคตนะ ส่วนตัวนั้นพวกนี้ก็รองรับเหมือนกัน แต่Baseus PD ได้เยอะกว่า 3 วัตต์นิดนึงนะ ก็ตามที่ทดสอบนะครับ ตัวนี้ตัดที่ 3.6 3.6 แอมป์นะส่วนตัวนี้ตัดที่ 3.3 แอมป์ก็อาจจะต่างกันนิดนึงนะเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยนะ ต่างกันแค่ 0.2 0.3 แอมป์นี่ก็กำลังวัตต์ก็เลยเพิ่มขึ้นมาถึง 2-3 วัตต์ อะไรอย่างนี้ นะ30 วัตต์เหมือนกันนะครับ นี่ ราคานะของ ZMI นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 559 บาท อันนี้ผมซื้อมานะ แต่ปัจจุบันอาจจะมีช่วงโปรโมชั่นอาจจะลดลง อันนี้ผมซื้อมาที่ 559 บาท ยังไม่รวมส่งนะ ค่าส่งอีกต่างหากตัว Baseus นะครับ ผมซื้อมาที่ราคา 389 บาท 389 บาท ไม่รวมส่ง ความต่างของราคานะครับ ตัว ZMI จะแพงกว่าอยู่ที่ 170 บาท แล้วก็พิจารณาเองว่าจะเอาตัวไหนนะครับ ชอบตัวไหนนะ ตัวนี้อาจจะมีตามที่ผมบอก ตัวนี้สามารถพับเก็บได้ ก็สะดวกพกพาส่วนตัวนี้ก็ไม่สามารถพับเก็บได้ น้ำหนักเบากว่ากันนะครับ ตัวนี้เบากว่า ตัวนี้หนักกว่า นะแล้วก็ขนาดใหญ่กว่าด้วยเห็นไหม ส่วนตัวนี้ให้กำลังวัตต์เยอะกว่า PD นะ Power Delivery แกนเดียมไนไตรก็ดีอย่างนี้ก็คือเกิดความร้อนน้อยนะ ทำให้ชิปมีขนาดเล็กลง iPhone 15 นะ ออกมาใหม่นะครับ แน่นอนคุณซื้อตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ รองรับแน่นอน Power Delivery 33 วัตต์ Power Delivery 30 วัตต์ ข้อมูลที่เขาจำหน่ายเนี่ยเขาบอกว่ารองรับ iPhone 14 Pro Max แน่นอน ทั้งสองตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็ iPhone 15 Pro Max เนี่ยก็รองรับแน่นอนนะครับ ซื้อมาก็ ถ้าคุณยังมองหาหัวชาร์จไม่ได้ก็นี่นะครับ 2 ตัวนี้เป็นตัวเลือกได้ดีเลย ขนาดกำลังพอเหมาะนะ 30 วัตต์ ส่วนตัวของ ZMI จะมีตัว 20 วัตต์ ที่ได้รับใบ certify จาก Apple ว่าเป็น MFI ก็คือ Made for iPhone นะครับ ส่วนตัว 30 วัตต์ไม่รองไม่มี certify นะ เท่าที่ผมอ่านในข้อมูล เพราะฉะนั้นราคาก็แตกต่างกันนิดนึง ขึ้นอยู่กับความชอบว่าเราชอบยี่ห้อไหน ข้อมูลทางเทคนิคเราก็ได้เห็นได้ดูเมื่อกี้ ก็พิจารณากันเอาเองนะวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่กำลังหาหัวชาร์จสำหรับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมือถือรุ่นใหม่ หรือว่าที่มีใช้อยู่ปัจจุบัน ค่าย Samsung ค่าย iPhone ก็นะทั้ง Android ทั้ง iOS ก็รองรับนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อหัวเดียวนี้นะ แล้วก็ซื้อสายเคเบิล USB Type C to Type C Type C to Lightning ก็ใช้ได้เลย แต่ปัจจุบันนี้นะ อย่างเช่นค่าย Apple เขาก็ Type C to Type C พกแค่เส้นเดียว Type C to Type C ก็สามารถใช้กับอุปกรณ์หลากหลายทุกค่ายได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นั่นเองนะ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมีอะไรเทคนิคอะไรดีๆ ก็จะมาทำให้คุณผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ